สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับฝนไปเรื่อยเปื่อยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้ฝนจะพาทุกคนนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว เอ๊ะหรือไปทำอะไรกันดีที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปเลยนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันสักครู่หนึ่งนะคะ
จ้าแล้วเราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะไปรอรถไฟกันจ้า ตอนนี้เรากำลังมานั่งรอรถไฟ เพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่กรุงเทพใช่ไหมมึง
อืม
มึงจะไปกินอะไรบอกสิ
กินเตี๋ยว
กูจะไปหาของกินที่เยาวราช
เออ
<laughs> นั่งรถไฟ มึง มึงคิดว่าจะมีใครบ้านั่งรถไฟ แล้วเพื่อที่จะไปหาอะไรกินแล้วก็นั่งรถไฟกลับปะ
ก็มีแค่เราแหละคงไม่มีใครหรอกเนาะ
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ไหนนะมึง
อืมสถานีกรุงเทพหัวลำโพง
กรุงเทพหัวลำโพงเจอกันที่กรุงเทพหัวลำโพงจ้า
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของสถานีรถไฟที่อยุธยานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะก็กำลังนั่งรอรถไฟนะคะ เพื่อที่จะเข้ากรุงเทพกันนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะเป็นบ้านนอกเข้ากรุงสักนิดหนึ่งนะทุกคน
อ่ะอ่ะ
ไอเตอร์มึงถ่ายอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์วุ่นวายนะจ๊ะ ในการที่แบบว่า แค่ถ่ายตั๋วเนาะได้ๆอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาให้เห็นแบบอาคารอะไรเงี้ย
ทุกคน รถขบวนที่เรากำลังจะไปกรุงเทพกำลังมาแล้ว เรากำลังจะไปที่สถานี สถานีเลยนะ สถานีเลยนะ กรุงเทพหัวลำโพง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  ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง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 นะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีหัวลำโพงนะคะ ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะนั่งรถไฟไปลงที่สถานีบางซื่อแล้วเพื่อมากินก๋วยจั๊บ แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแผนแล้วก็คือจะไปที่เยาวราชแทนนะทุกคนไปจ้า ไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปเยาวราชกันนะจ๊ะ
ไปไหน
ไปวัดมังกร
วัดมังกร
โอเควัดมังกร
เออ เก็บอันนี้ไว้
เรากำลังจะไปกันที่วัดมังกร ตอนนี้เราอยู่ที่หัวลำโพง เรากำลังจะไปลงที่ บี แอล ยี่สิบเก้า วัดมังกร อาจารย์เรากำลังออกไปข้างนอก เอ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่วัดมังกรแล้วนะทุกคน ก็จะถึงหน้าแถวถนนเยาวราช
ไปนู่นปะ
นี่จ้า โอเค ถ่ายรูปเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงถนนเยาวราชแล้วนะทุกคน
แล้ววันนี้เราก็เป็นการมาเดินที่ถนนเยาวราชครั้งแรกนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่านักท่องเที่ยวแบบว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติคือเยอะมาก เยอะมากๆ
วันนี้เราก็จะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปกันที่บางซื่อเพื่อไปหาอะไรกินกัน แล้วคือมาเยาวราชทำไม งง มาถ่ายรูปช่ำๆ
Every time I train myself because of you. If you wanna be
สรุปว่าวันนี้มาก็คือไม่ได้กินนะจ๊ะก๋วยจั๊บ
จริงๆแล้วอะค่ะทริปเนี้ยเป็นทริปที่ตั้งใจที่จะมากินก๋วยจั๊บกันที่บางซื่อแต่ว่าก็อยากไปเดินเล่นที่เยาวราชนะคะเราก็เลยไปเยาวราชแล้วก็กลับมาที่บางซื่อแต่ด้วยเวลาไม่ทันก็ทำให้ไม่ได้กินก๋วยจั๊บเพราะว่ารถไฟใกล้ออกแล้วทุกคนก็เลยต้องกลับ
สรุปว่าวันนี้ก็คือผิดแผนแล้วก็ผิดคาด <laughs> คือไม่รู้ว่าไปทำอะไร ไปบางซื่อก็ไม่ได้กินก๋วยจั๊บ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนค่ะ บ๊ายบาย <laughs>